อ่ะเรามาต่อในส่วนที่สามนะคะ ก็ให้เอาคำศัพท์และไวยากรณ์ที่เราเรียนมาเนี่ย เอามาใส่ในช่องว่างให้ตรงกับรูปภาพเนาะอ่ะรูปภาพที่หนึ่ง这件衣服不错就是有点大เป็นรูปคุณลุงหรือใครสักคนที่มีพุงใช่ไหม这件衣服อะไรอะอะไรดี不错ไม่เลวนะก็แค่มันเล็กไปหน่อยนะเราควรจะใส่คำว่าอะไรเราจะขอใส่คำนี้นะอ๋อ颜色还可以ไม่เอาเอาอันไหนดีที่มันเหมาะสม颜色不错อ่าเอออ่า颜色不错就是有点小สีก็ใช้ได้นะไม่เลวแต่ว่ามันเล็กไปหน่อยอ่าใช้แบบนี้ต่อมาประโยคที่สอง今天จุดจุดจุด晚我们明天再看吧วันเนี้ยมันเย็นพวกเราพรุ่งนี้ค่อยมาดูอะไรเย็นอ่าใช้คำว่าอะไรดีนี่เหมาะดีไหมเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเป็น有点晚นะค่อนข้างเย็นเย็นไปหน่อยนะเป็นการบอกแบบ negative ใช่ไหม有点小我们明天再看พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันดีกว่านะคะเออใช้คำนี้ดีกว่าต่อมาประโยคที่สามนะคะ这个咖啡这个咖啡馆的咖啡不错นะใช้คำว่า不错กาแฟร้านนี้ไม่เลวเลย我每天来喝一杯ฉันมาดื่มวันละแก้วทุกวันนะคะแล้วก็รูปสุดท้ายเป็นรูปคุณผู้หญิงในครัวนะคะ你们不去外面吃我现在จุดจุด准备晚饭เราจะใช้คำว่าจิ้วนะฮะ你们พวกคุณเนี่ย不去外面吃ไม่ไปกินข้างนอกไม่เป็นข้าวนอกบ้านนั่นเอง我现在就ฉันก็เลยตอนเนี้ยได้เตรียมอาหารเย็นเอาไว้นะคะอาจจะเป็นแม่ครัวอะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สามนะคะที่เหลือคืออะไรนะคะพูดถึงหยูยินนะคะการออกเสียงนะคะก็จะพูดถึงในส่วนของการเน้นประโยคในที่นี้นะคะการเน้นประโยคแบบที่หนึ่งก็คือ定语重读ให้เน้นที่กรรมของประโยคนะคะ定语นะคะเป็นกรรมนะคะตัวอย่างประโยค那是我妈妈做的中国菜นะคะนั่นคือกับข้าวอาหารจีนที่แม่ฉันทำในที่นี้นะคะ那是我妈妈做的中国菜นี่คืออาหารจีนที่แม่ฉันทำในที่นี้เขาอยากจะเน้นว่าคุณแม่เป็นคนทำก็เลยเน้นว่า我妈妈做的นะคะคราวที่แล้วคราวก่อนเราเคยพูดถึงว่าการเน้นเนี่ยไม่เสมอไปว่าเราจะเน้นที่กรรมหรือเน้นที่กริยามันขึ้นอยู่กับว่าคนพูดอยากจะเน้นอะไรในที่นี้อยากเน้นว่าแม่เป็นคนทำนะคะต่อมา那个学校是李老师工作了很多年的地方นะคะ那那个学校โรงเรียนนั้นน่ะนะคะ是李老师อ่ะ工作了很多年的地方เป็นสถานที่ที่อ่ะอาจารย์หลี่นะคะทำงานมาหลายปีมาก เขาเน้นว่าอาจารย์หลี่เนี่ยทำมานานหลายปีเลย แบบนี้หลายปี อันนี้แบบนี้เหมือนภาษาไทยหลี่老师工作了很多年的地方นะคะเน้นแบบนี้ ต่อมาประโยคสุดท้าย我最喜欢红色的衣服นะคะเน้นที่红色的衣服我最喜欢红色的衣服นะคะเน้นคำว่า红色的衣服เสื้อผ้าสีแดงนะคะชอบที่สุดเลยชอบเสื้อผ้าสีแดงที่สุด เป็นการเน้นว่าชอบเสื้อผ้าสีอะไรนะคะโอเคอ่ะทีนี้ในส่วนของการเน้นอีกแบบหนึ่งคือ壮语重读นะคะ壮语动重读นะคะก็ให้เน้นที่อะไรคำเชื่อมหรือคำเสริมนะคะ壮语นะคะเช่น你的杯子就在那儿นะคะก็你的杯子แก้วของคุณอ่ะก็นะ就在那儿就在那儿นะคะก็เป็นการเน้นว่าก็อยู่ตรงนั้นไงนะคะต่อมา大卫的狗飞一样的跑了过去นะคะ大卫的狗หมาของเดวิดเนี่ยนะ飞一样的跑了过去飞一样的跑了过去บอกว่าคือหมาของเดวิดเนี่ยนะเอ่อวิ่งมายังกับบินมาเลยนะอ่ะ大卫的狗飞一样的跑了过去นะคะเป็นการเน้นว่าแบบโหวิ่งมาเร็วมากกับบินมาเลยนะต่อมาประโยคสุดท้าย我爸爸是医生นะคะพ่อของฉันเน่ยเป็นหมอนะ每天从早到晚忙工作每天从早到晚忙工作เน้นที่อ่า从早到晚นะคะบอกว่าพ่อฉันเป็นหมอทุกวันเนี่ยตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ从早到晚แต่เช้าจรดเย็น忙工作ยุ่งทำงานอย่างเดียวนะคะก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะเน้นให้คนฟังเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะจะเน้นคำขยายหรือว่าเน้นกรรมหรือเน้นกริยาก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเน้นเรื่องไหนขึ้นอยู่กับผู้พูดนะคะโอเคส่วนที่เหลือนะคะก็เป็นฮั่นจื้อตัวอักษรจีนนะคะตัวอักษรจีนมีอะไรบ้างอย่างแรกคือเขาพูดถึงเรื่องชื่อตูถีจื้อนะคะตัวอักษรจีนโบราณนะคะที่เป็นตัวเดี่ยวๆจำเป็นอักษรภาพตัวที่หนึ่งคือหยีนะคะหยีนะคะเป็นรูปของปลานะคะแสดงความหมายเกี่ยวกับปลานะตรงตัวเลยตัวเนี้ยมาจากตัวอักษรภาพที่เป็นรูปปลาเลยแบบดั้งเดิมแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างมาจนกลายเป็นหยีในปัจจุบันนะคะเส้นขีดอักษรจีนก็มี一二三四五六七八八线หรือห้าเส้นอันนี้นะคะต่อมานะคะอักษรภาพตัวที่สอง อักษรภาพตัวที่สองก็คือคำว่าอีนะคะจื้อฉิงเซี่ยงเป็นอักษรภาพคำว่ายีนะคะที่เป็นความหมายของเสื้อ ด้านบนในสมัยโบราณนะคะ ก็เป็นเสื้อด้านบนนะและปัจจุบันก็มีความหมายเกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองนะคะนี่นะสมัยก่อนคนจีนใส่ชุดตัวยาวๆใช่ไหมคะเหมือนกี่เพ้าแบบเนี้ย เออต้องไปดูภาพสมัยก่อนมาเปรียบเทียบก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างมาจนกลายเป็นยีในปัจจุบันยีฟูตะยีนะคะมีกี่เส้น一二三四五六六线หกเส้นนะคะ อ่ะและนอกจากนี้นะยังพูดถึงเปียนผางหรือหมวดอักษรนำของตัวอักษรจีนในบทนี้จะพูดถึงสองอย่างสองเส้นสองแบบนะคะแบบแรกคือจื่อจื่อผางนะคะจื่อจื่อผางโดยทั่วไปเส้นหมวดอักษรนำนี้นะคะมีความหมายเกี่ยวกับเด็กหรือลูกนะคะเช่นตัวอักษรคำว่าหายนะหายที่มาจากเด็กนะลูกนะหรือว่าซุนที่แปลว่าหลานนะคะซุน ต่อมานะคะตัวนี้เรียกว่า广字头นะโดยทั่วไปแล้วนะคะจะเกี่ยวกับการก่อสร้างนะคะตัวอักษรจีนตัวอย่างที่อยู่ในมีองค์ประกอบหมวดนำนี้คือเตี้ยนนะคะเตี้ยนที่แปลว่าร้านนะคะร้านค้าก็ต้องมีการ build in การสร้างใช่ไหมคะหรือคำว่าฉวงที่แปลว่าเตียงเตียงก็คือจะต้องก่อร่างหรือสร้างนะโดยต้องทุบต้องใช้ค้อนตอกตอกตอกจนกว่ามันจะได้เตียงหนึ่งหลังใช่ไหมคะ โอเคเนาะนอกจากนี้ในส่วนท้ายนะคะก็เหลือยื่นย่งนะคะก็คือเป็นกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะช่วงเหลือหัวต้งให้จับคู่กันแล้วก็ฝึกการ พูด A B A B นะคะบอกว่าให้จับคู่กันแล้วก็ถามถามอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น你喜欢吃鱼吗คุณชอบกินปลาหรือเปล่า B บอก还可以ก็พอได้พอได้ก็กินได้นะ你喜欢喝咖啡吗คุณชอบดื่มกาแฟหรือเปล่า不喜欢咖啡有点苦ไม่ชอบอะกาแฟมันขมไปนิดนึงนะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนโดยเอาคำอื่นมาใส่ได้เปลี่ยนจาก喜欢吃鱼吗เป็น喜欢旅游吗喜欢看电影吗喜欢打篮球吗喜欢吃中国菜吗นะก็เปลี่ยนคำที่เป็นคำกริยาเป็นคำอื่นก็ได้นะคะฝึกแต่งประโยคแบบนี้นะจับคู่กันนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมแบบกรุ๊ปนะคะก็ให้จับกลุ่มกัน สามถึงสี่ คนนะคะทำอะไรแบ่งกลุ่มแล้วก็เหมือนกับพูดคุยกันแล้วก็จดในสิ่งที่เราได้ถามกันอย่างเช่นคำถามมีอะไรบ้างประโยคมีอะไรบ้าง你觉得这件衣服漂亮吗คุณคิดว่าชุดเนี้ยสวยไหมนะคะ B บอก非常漂亮สวยมากนะ非常เลยเป็นพิเศษเลยนะคะ A 你喜欢写汉字吗 B บอก还可以นะคะก็เอาคำถามแบบเนี้ยเรามาใส่โดยที่ก็ใส่ลงไปในตารางเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราซื้อก็จะทำลิงก์ไว้ให้ให้พวกเราถามเพื่อนอ่าสัก ในกลุ่ม สามสี่ คนเนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ในในลิงก์ของเราเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมก็อย่าลืมกดลิงก์แล้วก็ทำก็จะเก็บเป็นคันเก็บของเรานะคะโอเคเนาะก็สำหรับบทเรียนนี้นะคะก็จบลงเพียงแค่นี้ในตอนท้ายก็จะพูดถึง文化หรือวัฒนธรรมของชาวจีนนะคะเกี่ยวกับอะไร中国人的餐桌礼仪นะคะมารยาทบนโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะมีการบอกว่าอะไร中国人无论在家还是在饭馆ชาวจีนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ร้านอาหาร多人聚餐时一般会坐圆形餐桌โดยทั่วไปจะนั่งโต๊ะกลมนะคะโต๊ะกลมนะคะเหมือนโต๊ะจีนใช่ไหมที่เราเคยเห็น这样大家都可以面对面ก็คือโต๊ะแบบนี้ทำให้ทุกคนสามารถเห็นหน้ากันได้หมดทุกคนนะ在饭馆里人坐的时候ตอนที่เรานั่งกินอยู่ที่ร้านอาหารเนี่ยนะคะ主人的右手边是主厅นะคะทางด้านขวาของเจ้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นแขกหลัก นะคะ右边是是重เอ่อ重要的客人ทางซ้ายก็จะเป็นแขกคนสำคัญนะคะ主人对面上菜的位置一般不能给客人坐เจ้าบ้านเนี่ยโดยปกติจะเป็นไง面上菜的位置一般不能给客人坐ไม่สามารถที่จะไง ให้อะไรแขกเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง ด้านหน้ากับข้าวด้านหน้านะเอออ่ะต่อมา通过餐桌上的菜也可以分辨主客นะ ผ่านทางนะอาหารก็ยังสามารถที่จะแบ่ง ความเป็นแขกความเป็นเจ้าบ้านด้วยนะ如果有鱼ถ้าหากว่ามีปลา 鱼头หัวปลาเนี่ยก็要对着最主要的客人ก็จะชี้หรือหันนะหัวปลาไปที่แขกคนที่ สำคัญอืมถึงกับต้องเอาหัวปลาชี้ไปที่คนสำคัญด้วยนะละเอียดมากนะฮะ表示主人นะแสดงถึงนะคะ 主人เจ้าบ้านเนี่ย对客人的尊重เพื่อแสดงความเคารพ ให้เกียรติกับแขกนะคะโอเคนะคะก็นี้ก็เป็นวัฒนธรรมของคนจีนนะคะปัจจุบันอาจจะไม่ได้มีมาก แบบยึดมากมายแต่ว่าโดย วัฒนธรรมของเขาถ้าเรารู้ไว้เราก็จะได้ไม่ทำผิดพลาดหรือจะได้เข้าใจการนั่งการกินของคนจีนด้วยเรียนภาษาจีนไม่ใช่แค่จะเรียนภาษาอย่างเดียวแต่ต้องเรียนวัฒนธรรมด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะเราก็จะได้มาเรียนกันในบทที่หกนะคะก็ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใจเจียน